วันเสาร์เสาร์ใดล่ะ
เสาร์นี้
อ๋ออาทิตย์นี้ตรงไปอีกตรงไปอีกต้องหัน
ใช่ปะ ที่นี่เจ้ามายามข่อยเขาเจ้าจะว่าเจ้าเป็นลูกข่อย เจ้าสิเป็นลูกข่อยเด้อบัดนี้
เออ คุณว่า
ตาจะลงแมวบ่ตา ร้านไหนถึงมีของเลยมั้ย
มีเลยครับอยู่นี่
เอาอย่างนี้เลยมั้ย
ครับ ตัวข้างล่างนี่บ่มีแต่แต่ตัวนี้นะมีครับ
สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องอันมันหนองอีกแล้วนะคะ
สวัสดีครับ
มือนี่ เอาวอสวนกัน มือนี้นะคะกับเที่ยงแล้วล่ะค่ะตอนนี้ก็คือ <coughs> เฮาสิไปหา อ่าลิตากับวันดาจ้าอยู่ในโรงแรมอยู่ในเมืองเนาะก็สิหาพวกเพิ่นไปกินข้าวก่อนเนาะเที่ยงแล้วยังบ้านเดี๋ยวพากันกินข้าวอยู่ก็สิพากันหิวแน่ล่ะเนาะ
เพราะเพิ่นมาสองเพิ่นมาคันเดียว
เพิ่นมาขั้นเดียวเขาก็เลยต้องมาพาเพิ่นไปกินข้าวนำเนาะก็มาจากบ้านวลินนั่นล่ะก็เข้าเมืองไกลสิฮอดล่ะค่ะทุกคน ก็สิพากันไปกินอีหยังเนาะไปเบิ่ง ว่าเพิ่นสิพากันอยากอีหยังเนาะว่านี่เพิ่นสิพากันกินหยังแหน่สินะ
ขึ้นกันจนเด็ก
มื้อคืนอันมันน้องไปรอ
กลับจักโมงวะ
โว้ย
ฮอดบ้าน ตีห้า
ตีห้าว่าซั่นทางนี้ก็นอนบ่รู้เรื่องค่ะ
ฮอดบ้านตีห้าเนาะไป
หลับอย่างเดียวเลยเมื่อคืน
ไปรอตะวันแดงกันแล้วแล้วก็สิกลับมาเล่น นั่งเล่นกันอยู่ห้อง
อืม
จนดึก ก็ไลฟ์สดหน่อยหนึ่งเนาะ
ไลฟ์สด
จนดึก
น้อยหนึ่ง
จนดึกมัน
มีคนเบิ่งอยู่บ่
โอ้ยสิบคนสามคนอยู่
เออเนาะ ทุกคนกับบ่ค่อยได้ไลฟ์คือว่านั่นล่ะก็เป็นทรงแบบอยากอายแหน่มักมักบาดอยากอยากไลฟ์ก็ไลฟ์ไลฟ์ได้ติดกันบัด บาดบ่มีจังหวะไลฟ์เลยก็บ่ได้ไลฟ์เลยนะ
มันไล่อะไรตอนเมาว่าก็สิบ่ฮู้เรื่อง
<laughs> พากันกินหลายติสังสรรค์กันเนาะ
แล้วโดน
เบาๆ
แล้วโดนหมู่มาเทื่อเนาะ
โดนๆเทื่อ แม่น
เฮาก็บ่ได้ว่า กินซุมื้อดอก
เนาะ ไปพี่น้องเดี๋ยวใกล้สิฮอดแล้วปะไปพ้อกันอยู่โรงแรมจ้าเอ้ย
เฮา โอ๊ย เดี๋ยวเดี๋ยวเอาปิดเดี๋ยว
เอาบ่เอารับสายพอดีหมู่โทรมาเนาะ ระวังเด้อค่ะ กดเปิดลำโพงก็ได้
เออ
กูอยู่ห้าลาบเนี่ย
เดี๋ยวนี้เลยจ้ะ
กูอยู่แยกวนาลมอยู่
อ๋อไปรับซุมเพิ่นก่อนบ่
ไปรับ หมอวายก่อนบ่
มึงพี่โทรจะมันก่อน เดี๋ยวโทรจะมันเดี๋ยวพี่แชทบอก
กูมีเฟซมันอยู่แต่ว่ากูโทรไปมันบ่รับสาย
โอเคค่ะทุกคน ดีไงหิวมาถาลานลาบแล้ว
เพราะว่ามาเป็นไงมาสองคันนะเพราะว่าอีกคันหนึ่งเอาจอดไว้หน้าด่านคันรถเก๋งคันดำเป็นไงนั่นแหละ
แม่น
ให้ให้หมอไหว้ ให้บ่าวไหว้ขี่มากับ
ไปเลยจ้ะไปเลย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 
บ่าวจอนขี่มาเนาะ ผมก็ไปหาอยู่หน้าด่านนั่นแหละเพราะบิ๊กใหญ่ขี่ฟอร์ดกับครอบครัวเนาะกับ กับ บ่าวเป๋าคนหนึ่งกับแฟนบ่าวเป๋ามันก็เต็มรถเลย
อืมก็ในคลิปอยู่พี่น้องเบิ่งอยู่
เนี่ยก็ไปห้ามกันนะทุกคนนะซอยเด้อกันไปเลยแหละบางทีบิ๊กใหญ่มันก็ซอยผมหลายอยู่ <laughs> เรื่องนั้นเรื่องนี้มันก็
ออกสายเลย
โอ้มาแต่ละรอบมัน ส่วนมากมันก็เลี้ยงนั่นเลี้ยงนี่เนาะถือว่ามัน support ผมนั่นแหละ
แม่นก็ขอบคุณซุมเพิ่นที่บ่ลืมเฮาที่
เออบ่ถิ่มบ่ปะเราเนาะ
บ่ถิ่มบ่ปะที่ยังเป็นห่วงที่ยังเออ ทุกอย่างเลยนะนะบ่คิดว่าสิแบบขนาดนี้ก็รู้สึกแบบดีใจที่ทุกคนฟังลาวก็บ่เคยลืมบ่เคยหยังคิดฮอดเป็นหมู่เป็นเพื่อนกัน
เวลามาอุบลเนาะ
แม่นเฮาก็ส่ำเป็นพี่น้องกันนั่นล่ะเนาะให้คิดแนวนี้มีอิหยังก็บอก
มาห้าลาบเลยก็ได้โทษแต่เขาบ่หับ แท็กซี่นี่
โอ้ไปหาลาบเออ
มาห้าลาบเลยก็ได้โทษแต่เขาบ่หับ
โอ้ชิดนี้เลยค่ะ เขาพากันพักผ่อนบ่
ร้านลาบอยู่ไส
บิ๊กซี่เดี๋ยวชิดขวาชิดขวาสิได้อยู่บิ๊กซี่อยู่
มันมันว่าบิ๊กซีบ่บ่หั่น
แม่นกะตอนเช้าแล้วเว้าว่าบิ๊กซี่พี่น้อง
ใช่
ไปหับเดี๋ยวสิบอกเลยถ้ามึงมานะไปหับพวกที่อยู่แถวนี้ว่าสิไปก่อน
บ่เขาบอกตั้งแต่โทรแล้วเดี๋ยวเลี้ยวขวานี่บิ๊กซี่เสื้อเขานี่เรากินเราเคยกินห่านนี่เราก็กินห่านนี่ว่าสิกินกาแฟเดี๋ยวสิไปแวะชานมก่อนเอาจักสองแก้วเบิ่งมื้อนี้เป็นจั่งใดน้อ
เออ มึงสิไปหาไปเห็นบ่หรือจั่งใดนี่
บ่เขาเจ้าบ่รับสาย ก็เลยให้แวะร้านหาก่อน
ไปทุกคนเดี๋ยวไปเจอกันอยู่ร้านลาบพุ่นเนาะเคลียร์อันนี้ก่อนเนาะ
ไป
มาสบายดี
สวัสดีค่ะ
เออเฮากำลังจะไปไส
ไปซื้อชานม
เด้อโอ้เหยียบเหยียบเลิศแห้งจะพาไปกินชานมควิกลี่แซ่บเด้
อือฮึ
มีหลายอย่างพร้อม
มันมีหั่นมะพร้าวอันหนึ่งหั่นแซ่บเลย
แซ่บแม่นแม่นเอาหรือสิกินน้ำมะพร้าวบ่หรือสิเอาน้ำมะพร้าวนำแก้วหนึ่งเผื่อแม่บ่เนาะ
อืม เอาก็ได้
โอ้ระวังรถเด้อ
มันจักจักบาทเด้
เอ้อบ่เป็นหยังพานิตามาเลาะบิ๊กซีซื้อชานม
แม่น
แล้วอันนี้เขาปิดมังกี้
อืม
ตำเก้าอี้
<laughs>
ปิดเทอมหรือยัง
ชาไข่มุก ไม่ได้ปิด
เอ้า ไม่ยังไม่ปิดเหรอ
เต มาวันเสาร์
วันเสาร์เสาร์ใดล่ะ
เสาร์นี้ <laughs>
อ๋ออาทิตย์นี้ตรงไปอีกตรงไปอีก
เอาบ่แม่นหานี่บ่ได้นี่ก็คือหา
ตามกันเด้ เดี๋ยวสั่งเดี๋ยวจังไม่เอาก็ได้
ตัวอายใส่
เอาชานมก่อนร้านสุดท้ายเลยเห็นไหมไปอีก
ใส่เลย
พานิตามากินชานมทุกคนอุ้ยมันนี่แบบแดดแห้งนี่ค่ะ
ก็เหรอ
นี่คือควิกลี่ของเราเอาอะไรมีองุ่นเอ้ยมีอะไรนะมีเผือกมีอะไรครบหมดเลยนะนี่นี่มีชานมไข่มุก
อืม เอาเอ่อชานมไข่มุก
ใช่ โอเคชานมไข่มุกเอาแก้วเล็กแก้วใหญ่คะ
เจ้าเล็ก
เอาเล็กหนึ่งใหญ่หนึ่งค่ะ
อยากกินไม่หมด
เท่าไหร่คะ
แก้วใหญ่
แก้วใหญ่หนึ่งแก้วเล็กหนึ่ง โอเค ใส่ใส่ไข่มุกใช่ไหม
อ่ะฮะ
มีสติกเกอร์ให้ด้วย
โอ้สติกเกอร์
เออ เก็บปะ นิต้ารู้สึกผอมลงนะคะทุกคน <laughs> มาเป็นสาวอุบลสองมือวะเตีย
นี่
สาวอุบลสองวันค่ะ นิตารออย่างคือได้สิให้เจาะอ่ะเจาะซิมเมืองแสบบ่
ก่อนเลยไหมคะ
เจาะเลยค่ะ
แก้วเล็กนะคะ
เจาะแก้วเล็ก ให้นิต้าชิมดูอร่อยไหม
อืม
อ่ะ ดูดไหม เดี๋ยวของพี่ไม่ต้องเจาะก็ได้ค่ะ
อร่อย
ยังไม่ได้กิน <laughs> ขอบคุณค่ะ ไป ชิมดูสิคะ
อร่อยมาก
ยัง <laughs> คนหอนแก้มคนแดงอองตองอยู่ทุกคน จิ้มโดนแท้ <laughs> ได้ไหม ปะ
อืม
อร่อยนะ
ได้อยู่
เฮ้ย เอานี้แหละ เอา มะพร้าวปั่น เอาไหม เอามะพร้าวปั่นค่ะ ลอยไอติมด้วยได้ไหม ใช่ค่ะ
อร่อยไหมร้านนี้
แก้วหนึ่งค่ะ
อร่อยไหม
อร่อย
โอเค
นี่ไอติม ไอติมบักนี้แห้งแสบเนี่ยใส่กะลาดอ่ะ ไม่กินใช่ไหม
ไม่ชอบ
อิ่มแล้วเนาะ แสบเด้ ถ้านิตามาแวะซื้อ มะพร้าวปั่นด้วย แซ่บ แซ่บที่สุด ดูดว่าเศร้า หรือสิเอาแก้วใหญ่ <laughs>
ฮะมะพร้าว
เอออ่านอ่านอ่านเอ๊ะมันอ่านออกคนหัว อ่านว่า อ่านเลย มันเป็นให้เราอ่านไง
มะพร้าวต่อ ตอน
<laughs> โอ้เก่งเว้ยอ่านได้เสย
เมนู
นี่ตาอ่านภาษาไทยออกมันบ่
อือฮึ
อืมคือเก่งค่ะ และอันนี้ล่ะ
เมนู แนะนำ
ถูกต้องอีกอันนึงล่ะ นี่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  ต่อดังๆ
อืม สตรอเบอรี่โยเกิร์ต
ถูกต้องโอ้เก่งค่ะวะผู้ใดสอน
โอ้
เพราะว่าเขาเล่นเขาเล่นเขาก็เลยอ่านออกแม่นบ่เขาเล่นแบบโทรศัพท์แม่นบ่เก่งมาก
อร่อย
บอกแล้ว ร้านนี้อร่อยอยู่เซ็นทรัลก็มีนะ อยู่ชั้นสาม อยู่ชั้นสามหนึ่งสองสองหรือสามเนี่ยแหละฟัง ฟังไกลๆห้างกินข้าว
อ๋อ
ฟิกลี่
โตอาหารตัวมันมีอะไรบอกเอออิหยังวะบ่ฮู้
แต่ว่าชั้นสาม
สาขา
แก้วเท่าไหร่คะสี่สิบบาท หมู่บ้านเซ็นทรัลคนหลายบ่
หึ
หลายบ่โอ้ยวันเสาร์วันศุกร์คนหลาย
โหดร้ายเลย ร้ายสิไปบุญบั้งไฟ
หืมอืม <laughs> หลายจนเราจะไปบนบังไฟมาสบายว้ายตกใจ มาจากเหนือ
อืมอืมมือที่สอง
มือกลับมือแด
บ่ฮู้
พอยังบ่บอก
อือหือยังบ่บอกจ้ะ
หมาอยู่บ้านแจกเข้าเบิดหรอบ่
ฮะ
หมาอยู่บ้าน นี่อยู่บ้าน
ยังเหลือตัวเดียวของพอบี
ตอนนี้กำลังสิคลอดแล้วนี่ ตัวหนึ่งอยู่บ้านอ่ะเออ
อ่ะฮะ
มันท้องแบบอย่างนี้เลย เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าไปสิเห็น มันสิใกล้สิคลอดแล้วนี่ มัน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 หาหมองคลอดอยู่ตอนนี้
มาพี่วัน
ใช่แล้ว
มาอยู่เฮือนก็เกิดลูกอีกเทื่อหนึ่ง
ท้องบ่ นี่ก็เทื่อหนึ่งเทื่อที่สองไงนี่
ยังสิมีอีกเทื่อ
เทื่อนั้นที่
บ่ตอนนั้นตอนนั้น
อ๋อคนละโตบ่
ตอนนั้นหันแปดโต
อืม
มาตอนนี้อยู่อันนั้นตอนอยู่ห้องแถวหันมาก็เกิดกับแปดโตอยู่นี่อีกเฮ้ยเอ้ยแล้วก็มาอีหยังมาอีกกับแปดโต
บ่
แปดโตอีก
อู้ฮ้อนแรงพี่น้องหน้าแดงเบิดแต่ละคน
บัดนี้ จักลูกของหมาอีกตัวนี้ก็มาเกิด
อืม
สิเกิดอีกบ่
อืม
บ่ฮู้ว่าจักโต
บ่ทันเกิดแม่นบ่ท่าก่อนค่ะทุกคน อู้มื้อนี้คือแดดร้อนแท้ตายแล้ว ปกติบ่ร้อนปานนี้เนาะ ถ้าน้ำอยู่ อู้ ย้อนแสงแบบมืด ทุกคน ป่ะเราเดี๋ยวเรารอเอาน้ำก่อนเนาะ ไปพ้อกันใหม่
ตอนนี้พาบาวิกมาแต่งรถเนาะทุกคนเนาะหลังจากกินข้าวแล้วนั่นแหละ มาด่าไม่ไม่บ่ด่า
คิ้ว
พาบาวิกมาแต่งรถ
ใส่ว่า
ใช่นากระจัง
แม่นครับ
ส่วนบิ๊กซีวารินเนาะ
เพราะเดี๋ยวผมเปลี่ยนล้อผมจะมีนี่เลยผมเป็นอยู่ดาว
พาบาวิกมาซื้ออะไรนี่แหละ พวกนากระจังพวกนี่แหละทุกคนเนาะ อุปกรณ์แต่งรถ พวกกาบ ถ้าแต่งแล้วงามได้นี่ ข้างบิ๊กซีวารินเนาะ โซนข้างประดับยนต์นี่แหละ
แล้วราคามันเท่าไหร่ครับ
ได้
คือมันจะมี มันจะมีกล้องมันโชว์ใช่ไหมครับ
แต่งให้มันงามแต่งมันสวยงามคือว่าแหล้วทุกคนเนาะ
กระจังหน้าสี สี ดำเนาะ
มีตัวอย่างบ่ มีรูปให้เบิ่งบ่
มีดำขาวกับดำล้วน
อ๋อ
แบบนี้แหละ
จะมีไฟ
แล้วก็อันนี้มันมีไหมครับ
นี่มีหยัง
นี่นะ กันชนล่างนะ
ต้องได้สั่งครับตัวนี้ไม่มี
นี่ครับ
แบบด่วนๆ
ดำล้วนแล้วงามเนี่ยครับอีซูซุ
แม่น กันชนล่างมันมี
ร้านไหนที่มีของเลยไหม
มีเลยครับอยู่นี่
เอาไม่มีเลยไหม
อันนี้จะว่าที่ตรงนี้กัน
ครับ ตัวข้างล่างนี่บ่มีแต่แต่ตัวนี้นะมีครับ
ไปเปลี่ยนแต่อันนี้ก่อนก็ได้ครับ ห้าพันก็ได้ครับ นานไหมครับ
ประมาณ สี่สิบห้านาทีครับ
อ๋อ
ย่างบิ๊กซี่ถามบ่
มีซี่ถามก็ได้
ครับผม
โอเคครับ
โอเคเดี๋ยวจัดการให้ครับผม
จอดเลยบ่
แล้ว คิ้วมันเท่าไหร่ครับ
คิ้วล้อแล้วแต่แบบ
แล้วแต่แบบ
เอาแบบประมาณนี้แบบนี้เนาะหลอกประมาณนี้เนาะ
มันเป็นแบบนี้แล้วก็แบบแรปเตอร์มันเป็นเรียบ
อ๋ออันนี้แบบไม่นอนก็แบบแบบหล่น
แบบพี่นอนอยู่สี่พันห้าครับเบิด
อ๋อ
แบบนี้ครับ
วันแล้วก็เรียบเฉย
ครับแต่มันจะมีอ่า
ๆไว้แถม
เดี๋ยวผม
เวกเดลานแต่งรถแล้วเนาะทุกคนเนาะ บิ๊กซี่ทางบิ๊กซี่วลินนี่แหละ ไป ไปเลยจ้า
ร้อนมากเลย
ไปเลยจ้า ไปดิไปเร็ว ไปดิ นี่นี่ จะกลับบ้านอยู่บ่นี่ กลับอยู่บ่ไปหาผู้สาว ลงเลยบ่
เดี๋ยว
ไปกันเลย
มาถึงไทยแล้ว
ไปไหนคะ
ตาตา ให้เขาจะถามเจ้า
เอออะถามว่ายัง
จะว่าที่นี่เจ้ามาย้ำข่อยเขาเจ้าจะว่า
ต้องหัน
โอ้ยบอกเลยช่วยช่วยช่วยยาว
เจ้าเป็นลูกข่อย เจ้าสิเป็นลูกข่อยได้อบัดนี้
เออ
แม่กับบ่ตุ้ยพ่อกับบ่ตุ้ยลูกคือตุ้ยได้บัดนี้ ฮะ ตา
พานิตาว่ายางบิ๊กซีก่อนถ่าเป็นเฮ็ดรถเนาะวังหันนี่ เอารถเขาลานประดับยนต์
มาเป็นยางรถตัดขาบิ๊กไงแต่งรถแล้วเนาะทุกคนเนาะ
โอ้ยพอเห็นหนาคน
สร้างบิ๊กไงแต่งรถไปยางเราบิ๊กซี่ถ่า
มาเดี๋ยวเขาอนุญาต
ไป
ปิด
พอแล้วพอ
บออันค่ะในตายางเลาะบิ๊กซี
เป็นลูกเข้ามือหนึ่งเร็ว
ไป
มาลูกลูก
ฮันนี่มีไปหาเมียก่อน
ลูก เอาเดี๋ยวพี่
เออตุ๊ดติดฟิล์มไหม ติดให้เขาหน่อยเขาอยากอาย
จะเป็นลูกข่อยเรื่องใช่ปะ
สวัสดีครับฮะ ป้าจะเสียลูกเขาไปเอา
เออ
บอกว่าให้เป็นลูก
ไปโลด เอาไปโลด
จะเป็นลูกข่อยไหม
เออไปเกิดเพิ่งนี่จ้าไปโลด
ข่อยบ่ไปน้ำเจ้าเด้เจ้าบ่ซื้อกล่องสุ่มเพิ่นว่า <laughs> มันอยากได้กล่องสุ่ม
เอาว่าแฟนเจ้าแล้วเจ้าจะมาซื้อกล้องซูมข่อยกันมา
ก็ยังวะ
แต่ว่ามันเป็นของแอร์บ่
แม่นป้าดเดี๋ยวสิว่าแต่เบกซี่ยังคนหลายปานนี้เส้นทันบ่ต้องห่วง อืม
เออ
ไปเพื่อนของมันจะขอ
สองคนมาเสร็จ
ตุ๊ด
ถ้าถึงหมด
ทุกคนคุณแม่ตัวจริงคุณพ่อตัวจริง
อะไรคะ อ๋อ ใส่ใส่
นี่น่าเป็นจะเสีย
อุ๊ยร้อน
ย่างเรียน
ขนาดเขามายังบ่ทันได้เซาร้อนอยู่พี่น้อง มื้อนี้เป็นอิหยังคือร้อนแท้
อุบลอากาศร้อนแห้งช่วงนี้โอ้ย
มื้อนี้เด้อร้อนสุดวันที่
อากาศร้อนเป็นตะนาย
วันที่ยี่สิบเก้า
มามาให้มันจะไปลูกไป
<laughs>
มามามา
ย่านย่านได้แต่กี่ขี่ลิฟต์
อืม
ยัง
ยานเก่าบ่ถึงเนาะ
มีบอกอันสิมาเปย์ลูกสาวเนาะ
นี่ตาบ่
เอ้ยเต้นโชว์เต้นโชว์
นี่ตาบ่อยากให้เป็นลูกเพราะว่าเจ้าบ่ซื้อกล่องสุ่มให้ข่อยแม่นบ่
<laughs>
ถ้าเจ้าอยากเป็นพ่อข่อย
ผู้ใดเพิ่นอยากได้พวก
ลาบูบู
โอ้โห
โอ้ย
โดดตึบโหลด
พ่อก่อนครับ
ป้าห้าวขออนุญาตเลาะบิ๊กซีจะเขา
มีคนลงแม่ ลงแม่แล้ว
เคยกินบ่
ตาจะลงแม่ป่ะตา จะลงแม่ป่ะ โอ้ยจะจะจะยืมเมียข่อยเป็นแม่มือนึงเนาะ บ่ตา เครื่องของผู้หญิงก็ต้องไว้ใจเมียเนาะ ซื้อเครื่องสำอาง
มีสี
นั่นแหละ
เราได้ซื้อเป็นพวกรองพื้นไปทดลองใช้ด้วยไหมคะลอง
พี่แกไม่ขายแล้ว
สี่สิบเก้าบาท สี่สิบเก้าบาทได้สองซองค่ะ แต่ตัวนี้ลิปสเปรย์เป็นหนึ่งเหมือนกันกับตัวแป้งค่ะเหลือยี่สิบเก้าบาท
เรื่องของผู้หญิงเนาะทุกคนเนาะ ซื้อของเครื่องสำอางเป็นเรื่องธรรมชาตินั่นแหละ ของแต่งตัว สวยงามคือว่าเนาะ แล้วก็ย่างเลาะบิ๊กซีเล่นบิ๊กใหญ่ก็ซื้อของเล่นซื้อของซื้อเครื่องทาเนาะซ้ำรถ แต่งแล้วนั่นแหละ พู้น บิ๊กใหญ่อยู่ฝั่งพู้นเนาะ
แมน
โอ้เห็นแต่หัวดำดำ เสร็จยังวะ กูเขาแล้ว
เขาเขียนเป็นบุญค่ะจะได้ ของลงไหน
เออ
นึกว่าฮันลง ปิดเลยก็ได้ปะยาวแล้วมา
ว่าทุกคนเนาะพากันช้อปปิ้งมื้อนี้
เขาได้แต่แป้งหนึ่งอัน
ไอ้แต่แปลงแต่พาเมียมันช้อปปิ้งท่าซ่อมรถแปลงรถแล้วนั่นแหละกว่าสิรถสิแล้วเนาะ เลาะหน้าเลาะหลังอยู่บนบ่แลงบ่รู้ว่าสิเป็นไงบ่รู้ว่าสิพากันไปไสเนาะบ่รู้ว่าสิได้ไปเรือนผมบ่หรือว่าไปไสเนาะ ต้องรอติดตามกันตอนต่อไป อาจจะบ่ได้ถ่ายเป็นเรื่องเป็นราวเนาะขาด เป็นเตือนเป็นตอนเป็นเจ้า
ช็อตๆแน่กะ
เป็นช็อตๆเป็นช็อตๆบ่ต่อเนื่องปานใดก็ขอโทษขออภัยเนาะ
บ๊ายบาย
ไว้ทุกคนพ้อกันคลิปหน้าเด้อทุกคน
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย บิ๊กซีไปเอารถไปกับบิ๊กใหญ่เด้อบัดนี้
ไปใส่หรอ ไปไปดูเสื้อผ้าข้างหน้าบ่
บิ๊กใหญ่ซ่อมรถ บิ๊กใหญ่ซ่อมรถแล้วเลยแหละ ป่านนี้เนาะโดนเติบเลย
จอนเขาไปเบิ่งเสื้อผ้าข้างหน้าบ่วะ
ไปถ่ายรถเลยปะ อะไรนะ
จอนเขาไปเบิ่งเสื้อผ้าข้างหน้า เสื้อผ้าเยอะนะ
เออ
หาเขาบ้านแล้วไงว่าพากันยางมาเบิ่ง